ไอ้ขวัญมันละ ต้อนมา
ครับท่านนายกครับ ท่านนายกครับตกลง ทุนตกลงทุนเก้ารายชื่อไปแล้วยังครับ
ก็ตอนนี้เรียกว่าอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการ
คือว่าเห็นมีข่าวมาว่ามีแกนนำนปชเป็นรัฐมนตรีด้วยนี่ไม่ทราบ
ยังไงต้องคงต้องรอทั้งหมดเป็นทางการ
แล้วจะชี้แจงเหตุผลไหมคะ
เหตุผล
ก็เพื่อความเรียกว่าก็เพื่อความเหมาะสมนะคะนี่ก็เป็นเหตุผลเพราะว่าเราก็ทำงานมาประมาณหกเดือนแล้วก็อยากจะมีการปรับบางส่วนนะคะ
ตาม
แล้วก็ประกอบกับทางด้านของ ทางท่านวรรณรัตน์เองก็ไม่สบายที่จะขอลานะคะก็ ตรงนี้ก็เราจริงๆก็ถือโอกาสนี้ในการที่จะมาปรับเพื่อความลงตัวแล้วก็ความเหมาะสม
จะต้องหาคน
ตำแหน่งคะท่านนายก
ทั้งหมด
การตรวจการบ้านหรือเปล่าคะเป็นผลจากการตรวจการบ้านแล้วคะแนนบางส่วนที่ไม่ผ่านหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะเราก็ต้องทำงานไปเรื่อยจริงก็ดูงานติดตามไปแล้วก็ดูจังหวะเวลาแล้วก็ความเหมาะสมก็ถือว่าทำมาประมาณเกือบหกเดือนแล้วนะคะก็อยากให้ มีการปรับให้มีการลง
ทำไม
ออกมาแล้วไม่ยี้ใช่ไหมครับท่านนายกออกมาแล้วไม่ยี้สังคมรับได้
เดี๋ยวรอผลออกมาก่อน
ทำไม
ที่ชื่อปรากฏ
นี้เรียกว่าเป็นการดำเนินการอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการ
ในส่วนของพรรคชาติพัฒนานี่ต้องหาคนจากพรรคชาติพัฒนามามาอยู่ในตำแหน่งหรือว่าหาของพรรคเพื่อไทยครับ
อะไรนะคะก็ในส่วนของพรรคร่วมก็ยังเป็นโควต้าของพรรคร่วมเหมือนเดิมนะคะจริงแล้วในส่วนของพรรคร่วมเราก็ต้องเป็นหน้าที่ของทางพรรคร่วมซึ่งในส่วนของ ชาติพัฒนาก็ยืนยันผู้เดิม
รายชื่อที่ออกมานี่ตรงไหมคะท่านนายกรายชื่อที่ออกมา
ใหญ่อะคะ
โอ้ยไปดีกว่า
ไม่ใช่เรื่องท่านนายกครับไม่ท่านนายกครับไม่ใช่เรื่องการปรับต่างต่างตอบแทนใช่ไหมครับท่านนายกครับ